สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel EZYTJ อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามา รีวิว skin Arcade และ Battle Boss กัน โดยทั้งหมดจะมี 5 ตัวนะครับ มี Blitzcrank Riven Kaisa Sona แล้วก็ Zigg โดยที่ตัวแรกที่เราจะรีวิวก็คือ Blitzcrank นะครับ ตัวนี้ เป็นไง จริงๆ ตัวนี้เข้ามานานแล้วนะครับ แต่เพิ่งเอามารีวิวพร้อมเซตกับมันเลยแล้วกัน ก็จะเป็นลักษณะหุ่นยนต์นะครับ สีม่วงเป็นหุ่นยนต์แบบเก่าๆหน่อย โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับว่า skill ของ Blitzcrank เนี่ยจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน โอเค เรามาเริ่มที่การโจมตีปกติก่อนนะครับ ก็จะเป็นต่อยซ้ายนะครับ ที่ฟ้าผ่าหัวนั่นคือเป็น passive ของ ulti นะครับ มันจะเป็น damage เสริมนะครับ ต้องอัพ ulti ก่อนเราจะมี passive นี้ ต่อยแล้วก็ฟ้าผ่าหัวนะครับ ต่อมาจะเป็น skill ดึงครับ นี่ แขนจะเป็นสปริงนะครับ ดึงนี่เป็นแขนขวานะครับ ที่มันเป็นคล้ายๆคีมอะ ดึง ดึง ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนนะครับ skill แรกนี่ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยน ส่วน skill ที่ 2 จะเป็นเร่งความเร็วครับข้างหลังก็จะมีไฟพุ่งแล้วครับ นี่ แอนิเมชันมันก็ทำดีขึ้นนะ ดูมีอะไรหน่อยครับ ต่อมาเป็น skill ที่ 3 นะครับ เป็นการฮุกขวา ทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะครับ นี่พอกดปั๊บมือทั้งสองจะมีพายุครับแต่ว่าฮุกจริงนี่ฮุกขวานะครับ ฮุกแค่ มือขวาครับ เป็นการ stun ศัตรูนะครับ ต่อมาจะเป็น skill ulti นะครับ นี่โอ้โหระเบิดเป็น AOE นะครับ เป็นพลังพลาสมาสีม่วงครับ เอฟเฟกต์ดีครับ เอฟเฟกต์ดีอันนี้ ต่อมาเราดูวิธี warp กันนะครับ โอ้ก็จะหยิบแผ่นเกมมาเป่านะครับ <laughs> ตลกดี มีกิมมิคครับ หยิบแผ่นเกมมาเป่า โอเค เดี๋ยวเราดู skin ต่อไปกันเลยครับผม ต่อมาก็เป็น Riven นะครับนี่กระโดดมา หอดเท่เลยอัศวินพร้อมดาบ 7 เล่มนะครับ เลือกมา 1 เล่มแน่ เป็นไง เท่ๆเลยครับ ดูหูฟังนี่คล้ายๆของอารินะครับ หูฟังรูปดาว ตรงหัวเขาก็เป็นรูปดาวครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับผมว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยการโจมตีธรรมดานะครับ ฟันก็จะมีเอฟเฟกต์สีเขียวๆนะครับ เป็นแบบ 8 บิตเห็นปะ เป็นสีเขียวครับเวลาฟันธรรมดา ต่อมาเราจะดูที่ skill 1นะครับ โจมตีก็จะมีคำว่าฮิตขึ้นนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ นี่ ทุกครั้งที่โจมตีนะครับ มันจะมีฮิตขึ้น ถ้าไม่โดนก็จะไม่มีครับ เนี่ย มันจะไม่มี ถ้าโดนปั๊บจะขึ้นฮิตครับ นี่แน่มันดูมีกิมมิกนะ โอ้ สวยสวยสวย อันนี้เป็น skill stun ครับ skill 2นี่ เป็นลูกศรขึ้นครับ4ทิศ แล้วก็ stun ต่อมา skill ที่3นะครับ จะเป็น skill พุ่งแล้วก็มีโล่ นี่ โล่4อันครับ ล้อมตัว แต่มันแป๊บเดียวครับ skill นี้ เป็นโล่8บิต4อันรอบๆตัวครับ เดี๋ยวเรามาดู skill สุดท้ายนะครับ ulti มือก็จะมีแสงสีเขียวครับ ดาบก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึง นี่ แล้วมันก็จะมีการสาด skill นะครับ เป็น skill พลังวงกลมออกไปแบบนี้ ทีนะครับ กดมาปั๊บสาดพลังออกไปอย่างนี้ครับผม ทุกๆครั้งที่ ulti ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ เราก็ต้องรอ cooldown สักพักหนึ่ง ต่อมาเรามาดูท่า warp กันนะครับ นี่เป็นไง ดาบขึ้นมา7เล่มหมุนนะผม เลือกมา1ดาบแล้วพุ่งขึ้นไป โอเค เดี๋ยวเราดู skin ต่อไปกันเลยครับผม ต่อมาก็จะเป็นของ Kaisa นะครับ ยิงพลังขึ้นไปครับ พลัง8บิต ข้างหลังก็จะเป็นจอยนะครับ ปีกก็เป็นจอยผมยาวครับ ตรงน่องก็มีเครื่องเกมติดไว้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับผมว่า skin นี้จะสวยแค่ไหน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูจากการ ดู passive ก่อนนะครับ ยิงออกไปแล้วจะติดเป้าแบบนี้ นะทุกๆ5ครั้งครับ มันจะทำให้เกิดการระเบิดพลาสมาออกมา นี่ครั้งที่3ละ เฮ้ย มันเปลี่ยนสีด้วยนะครับ เป็นสีรุ้งละ ครั้งที่5ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เอฟเฟกต์ skill ก็เปลี่ยนไปครับผม ยิงครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3 4 5เนี่ยครับผม นี่เป็น passive นะครับ ต่อมาเรามาดู skill ที่1นะครับผม เป็นการยิง missile ออกไป นี่ก็จะมีรูปดาวติดที่ศัตรูนู้นนะครับ แต่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรครับ แค่ลูกเล่นของเอฟเฟกต์เฉยๆครับ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวเรามาดู skill ที่2กันเลยครับ เป็นการยิงดาวคู่ไป มันจะทำให้ตี passive ไวขึ้นนะครับ 3 ขั้นดูนะครับ ยิงออกไปเห็นปะติดขั้น4เลย มันทำให้ติดระเบิดพลาสมาเร็วขึ้นครับ ต่อมา skill ที่3ครับ เป็นการ skill หายตัวแล้วก็ยิงเร็วขึ้น โดยที่มือของเราจะมีคาต้านะครับ เนี่ยวิ่งออกไปปั๊บ ก็จะมีคาต้าขึ้นออกมาครับ จะทำให้เรายิงเร็วขึ้น ปุ๊บเนี่ยปะยิงเร็วขึ้นครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เวลาวิ่งนะครับ เป็นคล้ายๆกับ dash วูบนะพุ่งออกไปข้างหน้าครับ ตรงพื้น แล้วก็มีคาตาขึ้นมาครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ ulti นะครับ ต้องยิงให้ติดเป้าอย่างนี้ก่อน แล้วก็ warp เข้าไปฟุบแล้วก็จะมีเกราะขึ้นมาครับเกราะสีฟ้า ต้องมีเป้าก่อนนะครับ ต้องยิงให้เป้าติดก่อน พอเป้าติดแล้วเราถึงจะ warp แล้วมีเกราะมาครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูท่า warp ของ Kaisa Arcade กันดูนะครับผม มาเอาปีกมาเล่นนะครับ นี่ มากดเป็นเกมแทนแล้วก็พุ่งไป ดีครับ เดี๋ยวเราดู skin ต่อไปกันเลยครับผม skin นี้ก็จะเป็นของ Arcade Ahri นะครับ เล่นเกมอย่างเมามันนะน่าจะเป็นเกมเต้นครับ ตรงเครื่องดนตรีของเธอก็เปลี่ยนไปนะครับ กลายเป็นตัวแป้นเกมไป สวยนะ สวยนะ สีชุดชาร์จครับไปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเลยครับว่า skin นี้จะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ skill แรกกันเลยนะครับผม เป็นการเพิ่มพลังโจมตีกับเพื่อน แล้วก็โจมตีรอบข้างด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าครั้งที่ 3 ในการใช้ skill เป็นการใช้ skill ที่ 1 เนี่ย มันจะมีการโจมตีพิเศษเข้าไปอย่างนี้นะครับ ดูที่มือ ของ Sona นะครับ เนี่ยมันจะยิงเข้าไปครับ เป็นสีน้ำเงิน อันนี้ครั้งที่ 3 นะครับ เนี่ยยิงเข้าไปปั๊บ มันจะมีสีน้ำเงินแล้วก็ไป damage เพิ่มเติมครับ ครั้งที่ 1 นะครับ ครั้งที่ 2 ครั้งที่3นะพอเราโจมตีธรรมดาเข้าไปปั๊บ นี่เห็นปะมันจะมีเอฟเฟกต์สีน้ำเงิน อันนี้โจมตีธรรมดาครับ จะเป็นสีขาวๆ ส่วน skill heal นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มเลือด แล้วก็ได้ออร่าให้เพื่อนนะครับ พอเป็นครั้งที่ 3 เนี่ย แล้วเราโจมตีไปที่ศัตรูเนี่ย ศัตรูมันจะ นี่ครับ ลด damage ศัตรูครับผม เอฟเฟกต์ skill สวยนะครับ มันจะเหมือนกันแต่แค่เปลี่ยนสีครับ ตรงพื้นอะ แต่มันมีเอฟเฟกต์แล้วก็มี sound effect ที่เปลี่ยนไปหมดครับ skill 3ก็จะเป็นสีม่วงเงี้ยครับ เพื่อนเราก็จะมีเอฟเฟกต์เห็นปะ วิ่งเร็วขึ้นนะครับ มันทำให้ดูแบบมี speed เห็นปะ สีม่วงๆครับ อันนี้พอครั้งที่ 3ปั๊บ การโจมตีครั้งต่อไปของเรา มันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษครับ ยิงออกไปปั๊บเนี่ยเห็นปะศัตรูจะ slow ครับ มันจะมีเครื่องหมายเห็นปะ เหมือนแพ็กแมนครับ คล้ายๆแพ็กแมนใส่หมวกอะไรสักอย่าง ยิงออกไปปั๊บเห็นปะ slow ศัตรูครับ ก็ดีนะครับ ถือว่าเป็น skin ที่มีกิมมิคทุกๆอย่างครับ ยิงออกไป debuff ก็จะมีสัญลักษณ์ออกมานะครับ ต่อมา ulti ยิง wave ออกไปแน่ เป็นสัญลักษณ์เหมือนเกมเต้นครับ ยิง wave ออกไป stun แน่ เท่อยู่นะ มันเป็นเหมือนแบบเกมเต้นครับ sound effect ก็เปลี่ยนไปหมดนะ ก็ดีครับ เดี๋ยวเรามาดูท่า warp กันครับผม ก็จะเป็นถือคีย์บอร์ดนะครับ หมุนตัว แล้วก็ warp ขึ้นไปปุ๊บ <laughs> ไม่ค่อยมีอะไร เดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น Zigg นะครับ Battle Boss Zigg ตัววางระเบิด เหมือน Bomberman เลย หรือล็อกแมนดูหน้ามันดิ เหมือนบอสในล็อกแมนสักตัวหนึ่ง ถือระเบิดนะครับ สีม่วง แล้วข้างหลังก็เป็นระเบิดสีฟ้า มีมงกุฎด้วย <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับผมว่า skin ของ Zigg จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดู skill แรกเลยนะครับผม เป็นการปาระเบิด สีม่วงเข้าไปครับ ตรงพื้นมีเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์เป็นเหมือนแบบตะข่ายครับ ตะข่าย8บิต skill ที่2ก็จะเป็นโยน หุ่นยนต์ แล้วระเบิด เจ๋งว่ะ นี่ครับ มันเป็นหุ่นยนต์ แล้วก็เรากดระเบิดได้ก่อนด้วย ในหุ่นยนต์แดงครับ แล้วรอบๆก็มีรัศมีด้วยนะ เป็นแบบ8บิตครับ ตัวไฟก็เป็น8บิตนะ เดี๋ยวเราลองโยนใส่ตัวเองดิ นี่ไง มันบอกด้วยนะว่าเราจะเด้งไปทางไหนเนี่ย เราสามารถเห็นได้นะครับ อีกวงหนึ่งเห็นไหม เนี่ย เราจะเด้งไปตามวงเล็กครับ เจ๋งดี เจ๋งดี แล้วระเบิด <laughs> ตลกว่ะ ชอบหุ่นยนต์ตัวแดงๆเนี่ยครับ ต่อมา skill 3ครับ เป็นทุ่นระเบิด 7 อันนะคล้ายๆตุ่นครับ มุดลงไปนะมี มันโผล่หัวมาด้วยนะ เหมือนมันโผล่หัวแบบสุ่มมาครับ ไม่ fix นะครับ เดี๋ยวลองโยนอีกทีดิ เนี่ย อันนี้โผล่มา3ตัวครับ อันนี้โผล่มา4ตัว 5ตัว มันสุ่มครับ ดีนะ เอฟเฟกต์ skin มันสุ่มครับ แปลกดี เนี่ย ไอตัวตุ่น ไอทุ่นระเบิดมันโผล่หัวมาไม่เท่ากันนะครับ บางทีก็โผล่2อันเนี้ย อันนี้โผล่3อันนี้โผล่ นี่โผล่6อันเลย เจ๋งดีว่ะ ต่อมาดู ulti เลยครับผม เป็นการโยนระเบิดสีฟ้าติดหลังไปครับ อันอลังการอยู่นะ ตูม <laughs> ตูมนะ ตรงพื้นก็ยังมีเอฟเฟกต์นะครับ ตูม เจ๋งอยู่ เจ๋งอยู่ skin สวยอยู่นะตัวนี้ อันนี้เป็น passive นะครับ มันจะเป็นการโจมตีธรรมดาแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี ให้ดูเกจนะครับ พอเกจข้างล่างนี้เต็มปั๊บเราตีไปเห็นปะ ปกติโจมตีมันจะเป็นอย่างนี้ครับ สีขาวๆ แต่โจมตีพิเศษปั๊บเนี่ยมันจะเป็นสีม่วง ก็คือต้องรอให้เกจเต็มก่อนครับ โยนเข้าไป ใช้ skill ครับ มันจะลด cooldown มันจะทำให้เราโจมตีแบบพิเศษได้ไวขึ้น ต่อมามาดูท่า warp กันครับ จะเป็นการระเบิดตัวเอง นี่วางระเบิดเหมือน Bomberman ครับ ขังตัวเองแล้วก็ระเบิดกลับบ้าน โอเค เดี๋ยวเราไปที่ล็อบบี้กันเลยครับผม เป็นไงบ้างครับกับ skin เซตนี้เซต Arcade สวยด้วยนะ ทุกตัวเลยผมชอบครับผม ทั้ง 5 ตัวนี้เป็น skin epic หมดเลย แต่ถ้าให้ชอบจริงๆก็เป็นตัวนี้ครับ Sona นี่ ผมว่ามันมีกิมมิกเยอะครับ แล้วก็สีสันทุชาดดี ถ้าลองมาก็จะเป็นของ Zigg นะครับ ที่ผมชอบ มันกวนตีนดี skin effect แล้วก็ sound effect ก็ดีครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ ช่วยกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ